สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Power Ranger นะครับ ที่รีวิวของเล่น Power Ranger ก็จะมีของเล่นฝั่งญี่ปุ่นปนมา1ชิ้นนะครับ เราก็มาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็คือ Green Ranger นะครับ จาก Power Ranger ภาคแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน Play School ของ Hasbro นะครับ ตอนนี้ก็สภาพปานกลางนะครับ ก็จะมีรอยสีนะครับ แต่ถ้าตั้งเผินๆนี่ก็สวยนะครับ ขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับ 9 นิ้ว 10 นิ้วนะครับ อาวุธมันไม่น่าจะมีนะครับ มันไม่มีไม่น่ามีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ สามารถขยับแขนแล้วก็ขาก็ขาขยับไม่ได้ครับ ตัวหมุนได้นะครับท่านผู้ชมนะครับให้มันหมุนกลับหลังนะครับ นี่ครับ มือหมุนแบบนี้ได้ครับ หัวก็สามารถขยับได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 100 บาทนะครับ เห็นในกลุ่มเขาเล่นกันตัวหนึ่งก็ 400-500 นะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเล่นฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งเซนไตก็เป็นกาบูทีร่านะครับ จากเรื่องเคียวริวเจอร์ก็จะเป็นงานแมคโดนัลล์นะครับท่านผู้ชม สภาพก็สภาพสวยนะครับ นี่ครับ วิธีเล่นนะครับ มันจะมีล้อครับ แล้วก็มีลานนะครับ ก็ไถไปด้านหลังนะครับ นี่ครับกาบูทีร่ามีล้อวิ่งได้ครับ แต่วิ่งไม่ค่อยแรงนะครับ นี่ครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็ออกนอกกรอบของเล่นหน่อยนะครับ ก็จะเป็นกล่องดินสอนะครับ Power Ranger ภาคแรกนะครับ เขียนว่า Mighty Morphin Power Ranger นะครับ นี่ครับ กล่องสภาพก็พอสวยนะครับ ด้านหลังครับ ถ้าฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นเรื่อง Zyuranger นะครับ นี่ก็จะเป็นหุ่นยนต์แล้วก็เป็นรถนะครับ แล้วก็เป็นพวกตัวมันนะครับ อันนี้ก็ยังมีชื่อเจ้าของเก่าอยู่เลยนะครับ น่าจะมาจากมาเลครับชิ้นนี้ ดูด้านในกันนะครับ นี่ครับ โคตรสวยนะครับด้านใน แต่มีรอยดำที่ตรงนี้นะครับ แต่แผ่นนี้ผมว่าสวยมากเลยนะครับ เปิดไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Power Ranger Dino Charge นะครับ น่าจะเรียกว่า Green Ranger นะครับ นี่ก็เป็นงานจุดขยับนะครับ ขาก็อ่อนแรงนะครับ แล้วก็ขามันก็หักไปด้วยนะครับ แต่ว่าข้อต่อมือนี่มันก็ยังแน่นนะครับ หัวก็สามารถขยับได้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องเน้นมากแล้วนะครับ เพราะว่าสภาพไม่ดี นี่น่าจะเป็นดาบมันนะครับ ดาบมันผมซื้อมาจากร้านอื่นนะครับ ไปเช็คดูก็น่าจะเป็นงานเดียวกันนะครับ ไอ้พวกจุดขยับนี้อาวุธมันจะหายากนะครับผม แต่เรื่องนี้ก็มีเกลื่อนครับแถวปัตตานีนะ เป็นฝั่ง Power นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ญี่ปุ่นครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ่น White Tiger Megazord นะครับ จาก Power Ranger เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบงานนะครับ แต่ว่าเป็นงานแท้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นงานแมคโดนัลล์ไหมนะครับ แขนมันไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วไหมครับ หรือว่ามันต้องแน่นนะครับที่จริง เนี่ยเป็นแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ สภาพก็เหลืองทั้งตัวนะครับ เพราะว่าเก่าแล้วนะ ด้านหลังก็น็อตสนิมทุกตัวเลย ตรงนี้ก็เขียนว่า ปั๊มปี 94 บันไดผลิตจากเม็กซิโกด้วยนะครับ อันนี้สติกเกอร์ก็ขาดนะครับนิดนึง แต่ก็ สภาพปานกลางแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มันเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 10 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นหมาป่าจากเรื่อง Power Ranger Jungle Fury นะครับ หรือว่าถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็น Geki Ranger นะครับ เป็น Geki Wolf นะครับ ตัวหมาป่าก็สภาพถือว่าสวยนะครับ งาน Power Ranger ก็จะมีท้องที่รูนะครับ นี่ครับ อย่างสวยเลยนะครับ นี่ครับหัวขยับได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมหางครับ ผมก็ไม่ใส่หางให้ดูนะครับ เพราะว่าใส่โคตรยากเลยนะครับ หางมันก็สามารถให้มันคาบได้นะครับ เนี่ยมันจะมีรูด้านบนปากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับรูตรงนี้นะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย นี่ครับสภาพตอนคาบหางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาแปลงร่างเป็นขุนก็พับนะครับ พับมาให้หมดเลยนะครับ พับหัวขึ้นนะครับ งอขึ้นครับ พับตรงนี้นะครับ พับขึ้นครับ เดี๋ยวยกกล้องสักครู่ครับ นี่นะครับก็เป็นขานะครับชิ้นส่วนนี้ ตัวนี้ก็ผมได้มาในราคา 50 บาทนะครับ เห็นเขาบอกว่าตอนนี้นี่ถ้ามีหางก็ 500-600 นะครับ แต่ฝั่ง Power Ranger ก็ไม่รู้จะถึงไหมนะครับหรืออาจจะเกินก็ได้นะครับ เราก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลจุดขยับนะครับ จากเรื่อง Power Ranger Operation Overdrive นะครับ หรือฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็น Boukenger นั่นเองนะครับผม นี่ก็สภาพสวยนะครับ แต่ว่าน็อตมันมีสนิมนะครับ จุดขยับก็แน่นแน่นทุกจุดนะครับ ชิ้นนี้ไม่มีหลวมเลยนะครับ ถือว่าได้สภาพมันดีครับ ตอนนี้มาก็ฝุ่นเกิดนะครับ ผมก็ทำความสะอาดจนสภาพสวยแบบนี้แล้วนะครับ แขนขาขยับได้ครับ หัวก็สามารถหมุนได้นะครับ ขยับแบบนี้ก็ได้ครับ การจุดขยับที่นี่ก็เจอหลายตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาในราคา 50 บาทนะครับผม คลิปนี้ผมก็ได้รีวิวของเล่นจาก Power Ranger แล้วก็จะมีจากฝั่งเซนไตปนมาด้วยนะครับ 1 ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ เป็น Power Ranger 6 ตัว แล้วก็เซนไต 1 ตัวนะครับ เป็น 7 ตัวนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ